เก่งจังเลย เอาไปเล่นเหรอ โยนได้ไหม โยนได้ไหม หน้าตาก็ฉวย ฟันก็ขาวเนี่ย ฟันหนูอะ
หญิงเก็บบรรยากาศบางส่วนของที่บ้านมาให้ดูค่ะ ที่บ้านของหญิงจะทำสวนสละนะคะ และนี่คือที่ซ่อนของเล่นของน้ำตาลค่ะ กลัวคนแย่งนะคะ ไม่ให้ใครเลยค่ะลุงเห็นว่าหญิงกลับบ้านชอบกินน้ำพริกมันลุงก็เลยลงมือปอกมะพร้าวทำน้ำพริกมันให้หญิงกินค่ะหญิงก็เลยให้เงินอัดฉีดลุงไปค่ะ
ค่ะ ลุง ค่ะ
ที่บ้านของหญิงถ้าเป็นเมนูกะทิก็จะนิยมคั้นน้ำกะทิเอาเองเลยค่ะ
ค่ะ
พริกแล้วก็หอมแดงกระเทียม เทียมหอมแดงจะใช้แค่ประมาณนี้นะจ๊ะ
พริกก็ใช้เยอะนิดนึงค่ะ ส่วนกระเทียมหอมแดงใช้ไม่เยอะนะคะ จัดการตำๆทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ก็จะตำให้คล้ายๆน้ำพริกกะปินะคะ คั้นน้ำกะทินะคะ ก็จะเป็นคั้นแบบง่ายค่ะ จะใช้เป็นน้ำมะพร้าวที่ตอกออกมาค่ะ ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็บีบลงในกระทะแบบนี้เลยค่ะ รอจนกว่ากะทิจะแตกมันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกที่เราตำไว้ ผัดให้น้ำพริกของเราแห้งระดับนี้เลยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
เรียบร้อย นะคะ นี่น้ำพริกมันของเราที่ลุงทำให้ อร่อย
กินข้าวที่บ้านหลายวันค่ะ ตัดต่อแบบรวมๆกันไปนะคะ มื้อนี้กลับบ้านมากินกับข้าวแบบพื้นบ้านค่ะ แถวบ้านหญิงจะกินแกงกะลอกกันเป็นเรื่องปกตินะคะหญิงก็จะกินข้าวกับแกงกะลอกนะคะ
ค่ะ หญิง
มีน้ำพริกมันค่ะ แล้วก็คูนนะคะ ต่างสถานที่ก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะคะ บ้านหญิงจะเรียกว่าคูนค่ะ เป็นผักที่นิยมกินมากเลยค่ะ
ค่ะ
กับน้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำพริกมันค่ะกลับบ้านมาก็เจริญอาหารดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
กินวันหนึ่งประมาณสี่มื้อเลยนะคะ
เปรี้ยวเค็มเผ็ด อืมอย่างเงี้ยมันไม่เข้าเนื้อมันยังไม่ร่อนนะเห็นไหมแสดงว่ายังสดอยู่นะอืม
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก น่ารักจัง บ้านหญิงจะอยู่แบบว่า ติดเขาเลยอ่ะแล้วข้างหลังก็เขาเลย อ่ะเล่นกันเล่นกัน อยากเล่นด้วยอ่ะอ่ะถ่ายรูปเนาะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรถชนตูด
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางวันของหน้าบ้านหญิงค่ะ ลาคลิปนี้กันด้วยเจ้าเหมียวตัวนี้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย